นะครับ เชิญเลยนะครับ
ตี 5ใช่ไหม
พี่เหนื่อยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เลยที่ให้การสนับสนุนสถานที่งดงาม
นำเฉพาะสิ่งที่
ขอถามมีเมืองไหนบนดามขวานทองมีสองเล่ใหญ่ มีนางเงือกสาวสวยมีหลักหินด้วยไม่บอกว่าข้างใน งามหาดสามิลาสุดหูสุดตาเสียงสนเสียดใบ ก็หนูก็แมวไล่กันทุกวี่ทุกวันมันไล่กันทำไม ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่องไว มองไปในทะเล เห็นเรือตังเกก็และห่างไกล ชวนน้องไปล่องผลักหินคงเคยได้ยินก้าวเซงใช่ไหม อยากจังอยากมาสู่ขอเงินยกให้พ่อพ่อมายกหินไป สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม ลองชิมเต้าหู้ยี้เต้าคั่วมีหรือขนมไข่ ไอลศครีมไข่แข็งถั่วเขียวครองแครงข้าวมันแกงไก่ ข้าวฟ่างข้าวเมาข้าวยำ
ไม่ต้องเหนื่อยเท่าปีที่แล้ว
เหนียว ซาลาเปา
ใช้เวลา
ลูกใหญ่
สั้นลงไปครึ่งหนึ่งเลย
ก๋วยเตี๋ยว
ปีที่แล้วรู้สึกว่า
ใต้โรง ใครอย่าแซง
2 ชั่วโมง
แม่ค้าแกปากไว้
ปีนี้ ยังไม่ถึง
สนามปีนี้เป็นยังไงบ้างครับสนามปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีน้ำแบบเย็นสบายสะอาดใสนะครับ มันก็มีบางช่วงที่มันตื้นหน่อย แต่ก็มันก็จะ
สำหรับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศกิจกรรมของเรานะครับตอนนี้ระยะ